จับเพื่อนผมเหรอครับ รู้หรือเปล่าว่าผมมา อุ้ยมันล้างนี่ว่า แทได้อยู่ หายแข็ง นายหายแข็ง เราแข็งใส่ เราแข็งใส่ แบบเนี้ยจะ เราขี่คอเราอีกแล้วครับ โอ้โห ไปไหนครับ ไปไหน เอาเซ
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ID เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ID เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
และแล้วก็มาถึงวันที่เธอได้ skin ใหม่ <laughs> มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมใน Just คนเดิมกับรายการ Just for Movie นะครับ วันนี้เราจะมา spoil หนังเรื่อง Ryoma กับสาย damage ล้วนของเขานะครับ เรียกได้ว่า pure damage เลยนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเอาไปเล่นเป็น เรียกได้ว่าสายฟอร์สเคปมานะฮะ แต่ แพ้ยาวๆเลยครับ ไม่เชื่อไปส่อง ID ได้นะครับ <laughs> จาก 40 ดาวเหลือ 28 ดาว โอ้โห my god โอเค วันนี้ผมทนไม่ไหวแล้วเว้ย ผมจะมาเล่นสาย damage เว้ย ฟอร์เรนก็ฟอร์เรนเถอะวันนี้นะครับ เราจะไม่เอาอะไรมาหยุดฟอร์เรนทั้งนั้น <laughs> damage จัดแม่ง โอเคครับผมวันนี้โอ้ไม่ไหวจริงๆว่ะ รู้สึกว่าเอาไปเล่นเป็นสายฟอร์สเคปนี่แพ้บ่อย ไม่รู้ดิ damage มัน Ryoma มันเป็นตัวที่ damage มันไม่สุดนะฮะ ถ้าเราไปเล่นฟอร์สเคปอุ้ยแล้วทำอะไรกันล่ะครับนั่นทำอะไร อุ้ยแก๊กจะดึง buff ที่ว่า ดึงมาเพื่อน ช่วยแล้ว ช่วยแล้วครับ เฮ้ยได้คนนี่หว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ได้ buff แต่ได้คนแต่ได้คน มีหนามีหนาอุ้ยตรงนี้มี ไปแล้วมีหน้า bye bye ครับ อย่าขอโทษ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  อย่าพึ่ง flicker ฮะ เก็บไว้ครับผม เก็บไว้หนี เก็บไว้หนี <laughs> บอกเลยโอ้โหฟอเรนได้ creep เต็ม เราไม่ได้เต็ม เอ้ย มันไปใส่เพื่อนเราต่อ ไม่ได้บุกป่าฝ่าดงนี่ว่า แบบนี้ไม่ได้ฮะ เราต้องขึ้นไป flicker ใส่เลยวะ ช่วย โอ้ย มาเยอะเกิน สามอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ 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 คิวเรนมาละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮึบ ได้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 แล้ว ได้แล้ว สวนไหมล่ะ สวนไหมล่ะ เอาปะล่ะ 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 โย่ เจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน ฟอเรนติโนเอ้ย ฟอเรนเป็นคนรับกรรมไป อ้าว ฟอเรนบอกอะไรวะเนี่ย อยู่ดีกูก็ตายแบบงงๆ <laughs> มาครับ โอเคฮะ การบุก buff แดงครั้งนี้ไม่เป็นผลสำเร็จสำหรับฝั่งตรงข้าม นะครับ เพราะ buff แดงมาอยู่ในมือผม <laughs> โอเค นะครับ ขอแค่ฝั่งไม่ให้ฝั่งตรงข้ามตัดไปได้นะฮะ นะครับทำทุกวิธีทางนะครับ ใครจะเอาก็แล้วแต่ อุ๊ย มาอีกแล้ว ใครจะเอาก็แล้วแต่ขอให้เป็นทีมตัวเอง ถ้าทีมตัวเองได้คือ save buff นะครับ เฮ้ยคิวเลนมาดัก เฮ้ยจะเอาเหรอครับจะเอาเหรอครับ โอ้ได้สิครับแบบนี้เสียบให้อย่างสวยเลยฮะเสียบจะเจอหูยเขา ulti ออกไปเลย เขาจะตายมีบาซูก้ามา เอา buff ก็ยังอยู่เฮ้ยซิลยังไม่ฟาร์มซิลเวล5นะซิลมันขี่คอผมคิวเลนมัน เขายัง damage ไม่พอครับ แต่เพื่อนเขามาแล้วครับคิวเลนถอยครับถอยครับไม่ต้องแจมแมวครับไม่ต้องแจมแมว ไม่ <laughs> ต้องแจมแมวถอยออกมา <laughs> ถอยออกมา เอา ไปหาแล้วว่าไปหา mage แล้วคิวเลนเราอ่ะเฮ้ยตายปะน่ะตายปะน่ะดูเลือดดูเลือด โอ้ไม่ตายป่ะ เฮ้ย mage มันก็ไม่ตายเหมือนกันโอเค กลับบ้านนะครับ Broken Spear นะครับ Broken Spear เสร็จผมจะ Omni Arm ต่อเลยนะฮะ Omni Arm เสร็จเราค่อยตัดเลือดนะ <laughs> ผมจะไม่ออกตัดเลือดมาต้นเกมแล้วจะออกกลางๆเกมแล้วผมรู้สึกว่าออกมาต้นเกมมันเจอฟอร์เรนมันก็ เอามันไม่ลงอยู่ดีอะตัดเลือดมันเสร็จมันก็ เราก็ไม่มี damage ปิดมันอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องผมจะมาลอง damage ปิดมันหน่อยวะ ปึ๊บปึ๊บ ชึบปึ๊บ ตรงนี้ตีลังกาได้2รอบนะฮะเป็นความลับถึงมาตามเราเหรอฮะยังไงนายจะตามเราอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ ตัด buff ตัด buff ตัด buff เพื่อนตัวเองอะเชอตัด creep ครับไม่ใช่ตัด buff <laughs> พูดผิด <laughs> โอเคครับ เลนบนมีปัญหาปะนะ ต้องไปช่วยปะเนี่ย ล่าง creep ชนอยู่ฮะเดี๋ยวบนอู้จะตาย อุ้ยฟอเรนอยู่นี่เอามันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อู้มาอย่างไว อยู่ไหน อยู่ปะวะท่านผู้ชม แป๊บ ในนี้ โอ้โหไม่มี ไม่มี งั้นเคลียร์ creep ก่อนแล้วกัน ไม่มีแต่อ้าว อ๋อไปนู่นแล้วโอ้โหยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว <laughs> ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวไปเลยครับคิวเลนนะครับ <laughs> นายรู้ได้ไงว่ามันไปอยู่ตรงนั้นผมนึกว่ามัน warp อยู่ในพุ่มซะอีกโอ้โหโอเคฮะเราต้องกลับเลนเราแล้วครับท่านผู้ชมทิ้งมานานแล้วฮะเดี๋ยวเลนคิดถึงครับเดี๋ยวเลนน้อยใจต้องรีบกลับไปหาเลนนะฮะน้องเลนของเรา <laughs> อ้อมหน่อยเดี๋ยวโดนมันปาดอก นะครับมันชอบแอบปาดอกสายเข้าไม่ใช่เป็นไรแชทเข้าพูดผิดนะครับ อยู่ในนี้ปะเนี่ยเสี่ยวจัง ไม่เห็นนะฟอร์เรนหรือว่าผีวะเนี่ย หายตัวเก่งเกิน อ๋อไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วอุ้ยซิวมาจะปับประจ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 ับ สู้ได้ปะวะโอเค โอมนี่อาร์มจัดมาครับฟอร์เรนขึ้นไปบนอย่างไว ไวมากเหมือนผีเลยครับตอนนี้ โอเคครับ ผมขึ้นบ้างแล้วกันเพราะว่าเลนล่าง creep ไกลอยู่ครับตอนนี้เห็นหรือเปล่าฮะ มันจะ จับเพื่อนผมเหรอครับ รู้หรือเปล่าว่าผมมาอุ้ยมันล้างนี่ว่า แทได้อยู่ หายแข็งนายหายแข็ง เราแข็งใส่เราแข็งใส่ เคยเจอปะล่ะท่านผู้ชมเคยท่านผู้ชมเคยได้ยินชื่อนี้ไหมท่านผู้ชมดาบอาบหิมะนี่แน่ <laughs> เรียบร้อย แหกซะเถอะป้อมบน บ่งบอกอายุมากฮะดาบอาบหิมะ <laughs> ใครทันนี่คือสุดยอดนะครับเรียกได้ว่าอายุน่าจะเท่าๆผมนะฮะดาบอาบหิมะ <laughs> มาจากเรื่องอะไรใคร get คอมเมนต์เลยฮะ โอ๊ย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 อย่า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 เราบางเราบางเล่นสายนี้เราบางแก๊กถอยมาเพื่อน อย่าไปไกลขนาดนั้น อย่าไป ตอดให้ ชิปป๊าบอย่างพลิ้ว โอเคครับสลับเลนได้เลยก็ได้นะ ว่าเราทำบนแตกไปแล้ว <laughs> มาประกบเอาบนวิดีลาวิวลาวิว เรียกว่าชอบเสียงเอฟเฟกต์ skin นี้มากๆเลยมันดังแบบ นะครับมีไฟซิลตาย ในนี้มี1พุ่ม1 EA โอ้เจ้าหูหายอย่างไวอันนี้ทำอะไรเพื่อนทำอะไร หายครับหาย2หาย2หาย3นี่หว่าไม่ใช่ <laughs> 2หาย3ไปเลยนี่หว่าอย่างนี้ ก็ยังได้นะ Ryoma โอเค เบื่อแล้วสายฟอสเคปเนี่ยมาสาย damage ไปเลย ลาวิวยังไง อยากตีลังกาก็ไปเสียบมันอยู่นะแต่กวนกด skill 2สวนนะครับเราจะเสีย skill เสียบฟรี ปึ๊บปึ๊บโอเค ถึงปะวะ ไม่ถึงโอเคหลบก่อนระวังระวังเล่นในป้อมเป็นอะไรที่ควรระวังมากๆสำหรับ Ryoma นะครับ เดี๋ยวมาเป็นตัวที่เดี๋ยว โอ้โห flicker มาเลยว่ะ โอเคครับผมแยกดันนะ ดึงความสนใจไว้เดี๋ยวผมจะแยกดันอีกเลนเองนะครับ เมื่อกี้พูดถึงไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าเป็นตัวที่ ให้จัดอันดับ rank นะคือมันเป็นตัวที่ อยู่ rank อะไรวะของดอยเซอร์ rank B rank B นะครับฟอร์เรนนี้อยู่ rank S เลยนะฮะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่น Ryoma ต้องมั่นใจ โอ้ลม จะสะอึกมั่นใจในฝีมือตัวเองนิดหน่อยนะครับนี่ผมก็มั่นใจในระดับหนึ่งนะครับหยิบมาชนฟอร์เรนแม่ง โอเค ไอที่แพ้รัวๆนี่คือไปเล่นสายฟอสเคปมาซึ่งผมว่ามันไม่ work แล้วว่ะใน patch เนี้ย Ryoma มันต้องแรงไปเลยนะฮะมันต้องแรงไปเลยเสียบทีครึ่งหลอดอะไรแบบเนี้ย นะครับถึงจะช่วยเพื่อนมีประโยชน์ได้ ไม่ต้องไป slow มาแล้ว แบบเนี้ยจะ เราขี่คอเราอีกแล้วครับโอ้โห ไปไหนครับไปไหน เอาเซเอาเซ เอาคีปมาให้หมด ไม่ชอบเสียงอติมากเลย ออนสล็อตเว้ย ออนสล็อตไปแล้วออนสล็อตไปแล้วอุ้ยเรายังไม่ตายเลยนี่ว่า ประวัติศาสตร์ชาตินักรบการเล่น Ryoma ตีดัก คิวเลน เอาไม่ตีเหรอโอเคงั้นได้จัดไป คิวเลนบอกกูอยากได้บ้านมากกว่า dark จัดให้ จัดให้จัดให้นี่เรียบร้อยอะเฮืออะเฮือมาที่เลนกลางกันต่อครับท่านผู้ชมบอกเลยว่างานอร่อยของ Ryoma ก็คือเกมนำฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนวาง อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับไม่ถึง เอาไงต่อวะควรเอา dark นะช็อตเนี้ย ควรเอา Dark Slayer มากๆถ้าไม่เอาก็ดันอ่ะผมก็ต้องแยกดันอุ้ยลาวิวมาสุดได้โอ้โห สองตัวไม่เอาสองตัวไม่เอา <laughs> เราไม่ใช่ฟาเลติโนเราไม่ใช่ฟาเลติโนท่านผู้ชมเราเป็น Ryoma นะครับเพราะฉะนั้นมาเยอะก็ควรหนีนะฮะ <laughs> เพราะว่าสายนี้เนี่ยบางโคตรๆนะครับนะฮะ โอเคมาเพื่อน ไม่เปิดกูเปิดให้เลยแล้วกันเอา จัดไปอุ้ยมันนี่ เปิดหิ่งห้อย มันเปิดหิ่งห้อย เร็วเร็วสวยครับสวยครับเรียบร้อยตายซะเถอะมี ไม่น่าทันนะ ซิลอยู่กลาง บน ไม่มีคนกัน ซิลอยู่กลาง โอเค ล่างไล่อยู่ยังไงยังไงเจอ2 รุม 1ช่วยปะเนี่ยช่วยปะเนี่ย จุบปะจะโอ้โห เพื่อนบอกกูก็เกือบตายเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ตายอ้าว มายังไงครับคนนี้ มายังไงครับขอแทงหน่อยครับขอแทงหน่อยฮะ ใช้ skill อย่างกับแบบของฟรีโอ้โห นี่ว่า skill เรานี่ มัน cooldown ไว มันไม่มี ulti เหรอวะตายไปโอเคสวยครับ ดีว่ะเดี๋ยวมาเกมนำ อุ้ยมัน โอ้โหเมื่อกี้แก๊กดึงโดนนะ แก๊กดึงโดนนะเมื่อกี้แต่มันติดโล่ใช่ปะถ้าผมตาไม่ฝาดถ้าผมตาไม่ฝาด เกือบตายเลย <laughs> เนี่ยต้องเอา damage ยัดมันเว้ยต้องเอา damage ยัดมัน เออว่ะ work ว่ะ work จริง work from home บอกเลยดึงมาเอาสวยอีกแล้วอู้แต่แทงวืด แต่เราได้ kill เฉย วัดเมื่อกี้แก๊กดึงมาผมแทงวืดนะแต่ว่าฟันธรรมดาโดนโอ้ my god โอเคฮะบ้าน creep ไหมมี creep บ่มี creep บ่มีแล้วจ้า ถอยก็ได้ถอยก็ได้เด้อถอยก็ได้เด้อ จังหวะนี้ถอยก็ได้เด้อถอยก็ได้เด้อ creep อยู่โคตรไกลไกลมากไปหาคิวเรียนดีกว่าฮะ แวบ แวบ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  อย่าออกมาต้านทานไว้ ขอฟันป้อมหน่อย ฮึบ หนึ่งทีก็รู้สึก อร่อย โอเค เขาเห็นหมดแล้วว่าเราแอบซ่อนตัวอยู่ในนี้ แม่นมากคุณแกล็กสุดยอดแห่งความแม่น สวยโอเค ได้ป้อมนี้แล้วฮะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรอีกอะไรอีกอ่ะจะยุยมันออก ได้ละโอเคไปกันต่อฮะไปกันต่อ จื้ยประเด็นยังไม่จบโอ้ย ทำไมผมโดนแต่กระสุนลาวิว หน้าดูดกระสุน เลือดเหลือน้อยมากจริงๆควรกลับนะเนี่ยกูอยากกลับบ้านแต่ขอคลิปก่อนแล้วกันโอเค ไปแล้วค่ะ bye bye have a good time อีกสัก wave อีกสัก wave อีกสัก wave ตัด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 เคลียร์อย่างไวเฮ้ยจะโอ้ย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 เกือบไปแล้ว ถอยนะถอยนะเพื่อนเลือดไม่มีนะ แล้วมันกลายเป็นช่วยด้วยจ้าได้ไงวะเนี่ยโอ้โห ทำไมมันไม่เป็น my HP is low นะครับ ปกติมันจะเป็น my HP is low นี่โอเค เฮ้ยของจะตันแล้วท่านผู้ชม โอ้โห60ประวัติศาสตร์ผมเล่น Ryoma มา เกมนี้ผมจะทำแบบไม่ตายได้ป่ะวะ เดี๋ยวจะพยายามแล้วกัน โอเค ดาร์กเกิดอีกตัวฮะ เราเคลียร์ร่างก่อน เคลียร์ทำไมเคลียร์ให้เขารู้ว่าเราจะเอา dark <laughs> ไม่ใช่เคลียร์ให้เขาดันสูง นะครับเอ้ยให้เขาดันต่ำโอเคเขาก็จะมา trade ยากนั่นเองนะครับอุ้ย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 มีไฟระเบิดระเบ้อระเบิดเถิดเทิง รู้สึกอยู่ในนี้นะโอ้ยโดนจับ โอ้ผมโอ้ยโดนฟรี โดนจับโดนยิงฟรีไม่ โอ้โหแล้วมังกรอยู่กับเราด้วย ทันปะวะ โอเคทันอยู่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  วิธีการดูมังกรนะท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้มันเหลือครึ่งเกตแล้วใช่ปะไอ้ครึ่งเกตเนี่ยคือ30วินะเว้ยท่านผู้ชมมังกรมันจะอยู่กับเรา1นาทีนะฮะมันจะอยู่กับเรา1นาทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเผลอไปแบบตาย เออ สรุปกูจะเชียร์เพื่อนหรือกูจะพูดเรื่องมังกร <laughs> ถ้าเราไปเผลอตายตอนมันเรายังไม่ได้ปล่อยมังกรตอนมังกรใกล้จะหมดเนี่ยก็เรียกว่าหมดสิทธิ์นะฮะโอเคเนี่ยทันเห็นปะนะครับโอเค เลยโชคดีที่ปล่อยทันเฮ้ย ประมาทไม่ได้นะเกมนี้ประมาทไม่ได้นะ Ryoma ก็ยังเป็นตัวต้นเกมนะท่านผู้ชม ก็ยังเป็นตัวต้นเกมนะ late game ก็ยังยากนะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นหิวดาวฮะจบได้รีบจบผมเสียมาหลายดาวมากตั้งแต่เมื่อเช้านี้เนี่ย ไม่เชื่อไปส่งไอดีได้อีกรอบ <laughs> โอ้โหแบบแพ้รัว Ryoma ผมมันอะไรกัน ยัด damage แม่งเลยแล้วกันนี่ไปดันไป เฮ้ย เพื่อนเราไม่ไปเล่นบนงา ให้ Hayate อยู่กับมังกร2 คน2 คนโอ้โห โอ้โหไปช่วย Hayate ดิครับ Hayate ตายจ้อย โอ้โห มีใครมาหาผมปะ เสียวๆอยู่นะเสียวเสียว เสียวเสียวตัด buff ก่อนแล้วกัน น่าจะมีมาแหละนั่นไง โอ้เสียทั้ง5ยาเสียทั้งมังกร ทำไมไม่ไปเล่นมังกรวะทำไมมาแยกกัน <laughs> ทำไมมาแยกกัน ทำเพื่ออะไรอุ้ย ยังไงซิว ไม่เล่น ไม่เสี่ยงเสียก่อเกิดดีกว่าท่านผู้ชมเสียก่อเกิดแน่เลยไปสู้มันเนี่ย หรือว่า หรืออยากลองวะ เรามีบัฟมังกร ปั๊บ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 ไม่ตายอย่างนั้นเหรอไม่ตายได้ยังไงแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย กลับด่วนเลยครับเอ้า บ้านสีแหกแล้วเอ้า โอ้โหแป๊บเดียวอุ้ยคิวเลนเขาสวยอยู่คิวเลนข้าวสวยมากข้าวเจ้าหอมมะลิ แทงโชะปั๊บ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  บอกเลยว่าอันติมันเหมือนโดนง่ายนะฮะ skin นี้ จะไปใส่ตามแทงตามล่าฆ่าหัว <laughs> จะตายไอ้ขวามือจะตายไอ้ขวามือจะไปไหน <laughs> จะไปไหนลูกพี่ลูกพี่อะลูกพี่อะอุ้ยล็อกชิวอะ อยู่ไหน จุ้ยอุ้ยเอาลงยากจังวะตายแล้วโอเค เอาลงยากจังวะท่านผู้ชมเมื่อกี้ เฮ้ยเอาลงยากอยู่นะเมื่อกี้ เลดไปนี่อาจเอาไม่ลงเพราะฉะนั้นรีบจบรีบจบจบได้รีบจบเล่น Ryoma เล่น Ryoma คือจบได้รีบจบ ฝากจัดการซิลด้วยเดี๋ยวผมขวางคนนี้ให้จะทำอะไรอโดดไปอโดดมา เรียบร้อยครับผม bye bye ฝันดีราตรีสวัสดิ์เฮ้ยเฮ้ยไม่ <laughs> ไม่มีคลิป ตีสดงดเชื่อเบอร์ทวง ออกโอเคมีก่อเกิดอยู่นะน่าจะแตกลาวิวเกิด เอาให้แตกอ่ะฮือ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  อร่อยเหาะหอมหวาน งานสร้างมากๆนะครับโอเคครับ เก่งขนาดนี้นี่ มันต้องมาอยู่แล้ว29 ดาว <laughs> ผมล่วงมาจาก45เหลือ29ผู้ชมนึกสภาพดู ส่องไอดีดูได้นะฮะ เล่นแพ้ทั้งวันเลยวันนี้ไม่รู้เป็นไร เจอคนออกส่วนหนึ่งด้วยเจอคนออกนี่บ่อยมากไม่รู้เป็นไร เมื่อเช้านี่คือออกแบบ3คนเลยนะฮะ ผู้ชมแต่ผมก็อัดคลิปไว้นะเมื่อเช้าออก3นะครับ <laughs> ผมเล่นมังก้ามั้งถ้าจำไม่ผิด <laughs> ออก3คือออกแบบเหมือนครูเรียกไปเรียนออนไลน์แล้วก็ออกไปเลย3คนนะครับผมกด2กับเพื่อนไงแล้วก็เหลือผมกับเพื่อน2คนในทีม <laughs> ตลกขำขันมากเมื่อเช้านะครับตลกแบบน้ำตาตกในน้ำตาไม่ไหลนะครับเพราะมันเจ็บช้ำข้างในลึกๆ <laughs> โอเคสาย damage ก็ work นะฮะ ฝั่งตรงข้ามอันดับจังหวัด3คนเลยนะเนี่ย ฝั่งเราไม่มีใครติดจังหวัดเลยฮะฟอร์เรนเล่นสายถึก damage นิดนึงไม่ออกตัดเลือด เขาก็โอเคนะคะแนน 7.8 เลยนะฟอร์เรน นะครับก็ตายแค่3ตัวเอง นะครับ ก็ถือว่าออกมาตอดออกมาสู้ฟอร์เรนได้อยู่นะแต่ว่าต้อง อันนี้พูดจากใจ ต้องช่ำมันนิดนึงนะฮะต้องรู้จังหวะว่าควรเข้าไปตอดฟอร์เรนตอนไหนแล้วก็ควรหลบตอนไหนควรหนีตอนไหนนะ <laughs> อย่าไปฝืนบวกนะฮะยังไงยังไงบวกตรงๆ Ryoma ก็แพ้ฟอร์เรนนะครับอันนี้พูดแบบไม่ได้อวยเลยนะครับแต่ว่าวิธีที่เราจะได้เปรียบฟอร์เรนก็คือ ฟัน passive แล้วก็แทงแล้วก็ถอยออกมานะฮะแค่นั้นแหละ <laughs> ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนฟอร์เรนจะตายแล้วเราค่อยเข้าไปใส่ combo นะฮะจนคิดว่าเขาแบบเขาน่าจะตายแล้วนะครับถึงเข้าไปใส่ combo นะฮะโอเคจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you next time บ๊ายบาย.